ช็อปกันได้ที่เซ็นทรัลทุกสาขาค่ะ ค่ะ
จิตใจเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ก็อองตวนเขาบอกว่า
ไม่ได้เป็นแฟน
ลดความสัมพันธ์
ค่ะ
เราว่าไงบ้างคะ
เราก็ตามนั้นค่ะ
จริงๆสาเหตุมันมาจากอะไรคะในการลดความสัมพันธ์
คือจริงๆแล้วแป๊บนึงหนูขอปุ๋ยอันนี้ได้ไหมมัน
เออได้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 
ได้อ่ะทิชชู่ทิชชู่
ขอโทษค่ะมัน
เอามานี่ลูก
มาใส่เสื้อเราทำไม
เอามานี่มานี่เอามานี่มาเลยมาเลย เอาไหมคะ โอเคได้ไม่เป็นไร
ใช่ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
สาเหตุ
สาเหตุที่ลดความสัมพันธ์ก็ ชิดว่าจริงๆแล้วเราก็คบกันมานาน5 ปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็มีแบบ ปัญหาต่างๆที่แบบ เราก็รู้สึกว่าไม่ได้มันไม่ได้โอเคอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่ชิป ทำได้ก็อาจจะได้แค่แบบพูดว่าเราโอเคหรือว่าไม่โอเคอะไรแต่ว่าชิปก็ไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะไปบังคับให้ใครเปลี่ยนอะไรเพื่อเรา พอท้ายที่สุดแล้วเหมือนปัญหาต่างๆที่มันไม่ได้แก้ไขแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่โอเค เราก็เลือกที่จะแบบ step ออกมาดีกว่าเพราะว่าจริงๆแล้ว ต้องบอกว่าชิปกับพี่อองตวนอะที่เราเลิกกันไม่ใช่เพราะว่าเราไม่รักกันแล้วนะคือ ก็ยังรักกันอยู่คือตอนนี้ชิปก็ยังรักพี่อองตวนแล้วชิปก็รู้ว่าพี่อองตวนก็ยังรักชิปอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็แบบไม่อยากรู้สึกว่าเออจะต้องรู้สึกไม่โอเคกันจนเราแบบรู้สึกไม่ดีกันอะไรแบบเนี้ยค่ะ
มันมีเหตุการณ์ที่แบบทำให้แตกหักตัดสินใจ
ใช่
ครั้งใหญ่อะไรประมาณนี้
มันก็ มันก็มีบ้างอะค่ะที่เรารู้สึกว่าแบบเราเหนื่อยอะไรเงี้ยค่ะ
ปัญหานี้มันสะสมมานานขนาดไหนแล้ว
ก็ก็สักพักแล้วจริงๆเราก็เลือกที่จะแบบ ถอยกันออกมาก็2-3 เดือนแล้วอะ
มันมีเรื่องมือที่สามมาด้วยไหม
พี่ถามตรงๆนะคะว่าอองตวนเขามีคนใหม่จริงไหมคะ
อันเนี้ยหนูไม่สามารถตอบได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ หนูมีสิทธิ์ ที่จะตอบในส่วนของชิปกับพี่อองตวน
ก่อนหน้านี้ได้มีการแบบปรับความเข้าใจอะไรกันไหมคะก่อนตัดสินใจที่จะแบบลดความสัมพันธ์
ก็มีนะคะ คือเราก็ปรับ พยายามปรับกัน แต่ว่า เหมือนอาจจะด้วยการที่แบบเราคบกันมาสักพักแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ด้วยเวลาด้วยอะไรหลายๆอย่างที่แบบที่ ไม่ค่อยลงตัวอะไรอย่างเงี้ย
แต่เหมือนที่เราโพสต์ว่าอยากได้ก็เอาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ตอกย้ำหรอว่ามันมีมือที่สามอะไรอย่างเงี้ย
มันเหมือนมีมือที่สาม คนอื่นอะไรเงี้ย
ชิปว่าตอนนี้สิ่งที่สำคัญมันไม่ใช่เรื่องมือที่สามสิ่งที่สำคัญคือชิปกับพี่อองตวนไม่ได้คบกันแล้วเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะความสัมพันธ์ของเราไม่มั่นคงเองเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันแบบแข็งแรงตั้งแต่แรกเราก็คงยังคบกันอยู่ค่ะ
เสียใจไหมคะที่มันจบลง
ก็เสียใจค่ะ
แล้วหนูเสียน้ำตาไหมช่วงนั้น
hurt หนักไหมคะ
ไม่ได้
ก็หนักค่ะ
โอ้แล้วอยู่กับใครเอ่ยคะบอก
ก็คนรอบข้างแล้วก็แบบครอบครัวก็ support
ทุกวันนี้ยังคงพูดคุยยังเจอเขาอยู่ปกติ
ยังคุยกันปกติเลยค่ะก็คุยกันบ้างแบบ คือชิปก็รู้ว่าพี่อองตวนก็ยังเป็นห่วงชิปแล้วก็ คือเราก็พร้อมที่จะ support กัน
เรายังรักเขาอยู่ไหมคะ
รักค่ะ
จากรักมากแล้วต้องแบบเป็นอย่างเงี้ยค่ะเราปรับตัวไงบ้าง
เราก็ทำอะไรไม่ได้เรา มันไม่ใช่ทางเลือกที่แบบที่เรา จะต้องแบบอ่อนแอเราก็ต้องใช้ชีวิตของเราต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่แบบ ได้เห็นว่าคนรอบข้างเราก็แบบก็อยู่ให้เราอะไรอย่างเงี้ย
จะมีโอกาสกลับมาคบกันมาคืนดีกันไหม
ในเมื่อความสัมพันธ์มันก็ยังดีอยู่
ก็ยังไม่ได้คิดอะค่ะตอนนี้ก็คือเหมือนแบบ พยายาม happy กับตัวเองก่อน
ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดใจให้ใคร
ยังค่ะยังไม่พร้อมเลยค่ะ
ชินกับการ
แต่หนูเหมือนผอมลงแบบ ตรอมใจ
หนู ก็ ไม่ค่อยสบายด้วยอะค่ะ
หลายคนก็เสียดายเพราะคู่เรารักกันดีมาก
เหมือนเชียร์
สวีทกันตลอด
ใช่ก็ ชิปก็เสียดายคือจริงๆมันก็ไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า เราไม่ได้อยากรู้สึกแบบอึดอัดหรือว่ารู้สึกไม่ happy เพราะว่าคือชิปให้ความสำคัญกับความรักแต่ชิปก็ให้ความสำคัญกับความสุขตัวเองไม่แพ้กัน
มีกาวใจไหมคะแบบช่วย
เพื่อนๆ
ให้คืนดีกัน
กาวใจแบบอยากให้แบบกลับมาคืนดีกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือจริงๆแล้วแบบคนรอบตัวก็จะบอกตลอดว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็คืนดีกันอะไรเงี้ยแต่คือชิปก็ ถ้าเกิดว่าเราใช่คู่กันก็คงกลับมาคืนดีกันแต่ว่าเราก็ไม่ได้โฟกัสอะไรคือตอนนี้เราแค่รู้สึกว่า เราต้องโฟกัสกับตัวเองเห็นค่าของตัวเองถ้าเกิดว่าเรา จะคบใครคนหนึ่งแล้วเขาเห็นค่าเราแบบไม่เท่ากับที่เราเห็นค่าตัวเองเราก็อยู่คนเดียวดีกว่า
หนูหยุดคิดเรื่อง อองตวนได้ยังคะตอนนี้
ก็ยังคิดถึงทุกวันนะ
คิดถึงอยู่
หมายความว่าตอนนี้ก็เหมือนยังรออยู่ไหมคะถ้าเกิดเขากลับมา
อืมไม่ใช้คำว่ารอค่ะก็ดำเนินชีวิตของตัวเอง แต่ถ้าอะไรจะเกิดขึ้นก็เกิดค่ะไม่ซีเรียส
โทรหากันบ้างไหมคะ
ก็มีบ้างค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่จะคุยไลน์มากกว่า
ที่ฟังมาเหมือนเขาทำให้เราเสียใจไหมคะเลยตัดสินใจที่จะแบบจบความสัมพันธ์
คือชิดว่าการที่แบบ คนสองคนเลิกกันมันก็เสียใจแหละ
Carry on
ใช่ go on move on
ก็ ถ้าสมมติแบบออกงานคู่กันอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมคะ
ก็ได้ค่ะได้
ก็ยังออกได้
ก็เจอกันได้ค่ะแต่ว่าไม่ได้เป็นในสถานะเดิมค่ะ
อืมกลับมาคืนดีก็ยังบอกไม่ได้
ถือว่าจบ
ยังไม่ใช่ตอนนี้ดีกว่าค่ะเราต้องรักษาตัวเองก่อน
ถือว่าจบลงด้วยดีสำหรับ
ก็ดีค่ะ
โอเคนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
อินเสิร์ตกันจ้า
4 โล
ทำไมปอร์เช่เท่าเดิมเลย